ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันดี ฤกษ์ดีงามยามดีนะคะ เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตรงกับวันพระพอดีนะเจ้าค่ะ วันนี้ใหม่จะทำการจุดธูปเสียงทายธูปมงคลธูปใบหวยธูปของท่านไอ้ไข่หรือตาไข่เด็กวัดเจดีย์นะเจ้าค่ะ จะลองเสี่ยงทายดูว่า เอ่อ จะเข้าหรือไม่เข้านะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นการจุดครั้งแรกเนาะ เป็นการจุดครั้งแรกค่ะ ก็ไม่ทราบว่าจะตรงหรือไม่ตรงยังไงนะคะ เดี๋ยวจะลองจุดดูนะคะว่าเข้าไม่เข้ายังไงนะคะ จะส่วนจะซื้อตามหรือไม่ก็แล้วแต่เลยนะคะ ลองดูนะคะ ครั้งแรกที่จุด ครั้งแรกที่ลองเสี่ยงทายนะคะ จะเข้าหรือไม่นะคะ แล้วแต่ โปรดใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ที่จุดนี้คือเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ อ่า ไม่ได้งมงายนะคะ ประมาณว่า อ่า เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเผื่อเลขสวยเลขที่ตรงกับที่เราชอบก็ซื้อได้นะคะ ถ้าเผื่อเราไม่ชอบไม่ตรงกับเลขที่เราต้องการเราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ หัวมาแล้วนะจ๊ะ หัวมาแล้วนะจ๊ะ โผล่แล้วนะจ๊ะ จะเป็นเลขอะไรเนาะ อ่า การจุดครั้งนี้นะคะ จะใช้สำหรับ จะใช้เป็นการเสี่ยงทายสำหรับหวยรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่เรา แต่เราจุดวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งตรงกับวันพระนะคะ แล้วจุดครั้งนี้จะนำไปใช้กับหวยรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เอาละค่ะ หัวมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรหรือเปล่าคะใหม่คิดว่าเห็นเป็นเลขแปดนะจ๊ะ ใหม่คิดว่าเห็นเป็นเลขแปดเนาะ คุณเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างคะและแล้วนะคะ ตัวที่สองนะคะ หัวตัวที่สองโผล่ออกมาแล้วนะจ๊ะ ตัวที่สองโผล่ออกมาแล้วนะจ๊ะ สำหรับธูปมงคลของเรานะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ ชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ไม่ซื้อนะคะ ถ้าตรงกับใจของท่านใดก็ลองเสี่ยงทายดูนะจ๊ะ สำหรับว่าจะแม่นหรือไม่แม่น ตรงนี้ใหม่ไม่ฟันธงนะคะ เพราะว่าใหม่เพิ่งจุดเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันค่ะ ใหม่ก็จะลองเสี่ยงทายดูนะคะ อันนี้เพิ่งจะจุดเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ อ้าวและแล้วตัวที่สามนะคะ หัวตัวที่สามก็โผล่ออกมาแล้วนะคะ อ่าไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ที่กำลังลุ้นเห็นเป็นตัวอะไรเป็นหมายเลขอะไรนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันพระนะคะ ใหม่ก็เลยเอาฤกษ์นี้มาจุดนะคะ แล้วก็ การจุดในครั้งนี้ใหม่จะนำไปใช้ใน แทงในหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบ หมายเลข สามตัวนี้ เพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ตามแผงลอตเตอรี่ได้เลยนะจ๊ะ สนับสนุนหวยรัฐบาลนะจ๊ะ หวยลอตเตอรี่เนาะ อ่า น่าจะเป็นหมายเลขสามนะคะ ถ้าดูไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นแปดศูนย์สามนะคะ แปดศูนย์สามนะคะ เพื่อนๆลองเสี่ยงทายดูนะคะ อืม จะออกตัวเดิมอีกแล้วเหรอ แปดศูนย์สาม อืม งวดที่แล้วก็เพิ่งออกไปใช่ไหม ออกอะไรไป อืม เป็นแปดศูนย์สามนะคะ ท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ อย่าลืมไปหยิบซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครชอบก็ซื้อ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วแต่ดวงนะคะ ใครมีดวงก็ถูกนะคะ ซื้อตัวไหนก็ถูกนะคะ ถ้าใครมีดวงนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขแปดศูนย์สามนะคะ อ่า เป็นแปดศูนย์สามนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นกันชัดไหม แปดศูนย์สามนะคะ ท่านผู้ชม แปดศูนย์สามนะคะ เห็นกันชัดเนาะ แปดศูนย์สามนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ขอ จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะอันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะเพิ่งจุดเป็นครั้งแรกนะคะใหม่ก็ไม่ แน่ใจว่าจะแม่นหรือไม่แม่นจะถูกไม่ถูกแล้วแต่ดวงค่ะดวงใครมีก็ถูกก็ซื้อค่ะดวงใครไม่มีก็ ก็อาจจะไม่ ไม่ถูกนะคะตรงนี้แล้วแต่ดวงวัดดวงกันค่ะครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ลองดูนะคะใคร ไม่ได้ งมงายนะคะโอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจบเพียงแค่นี้นะคะ